สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ถนนคนเดินศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันนี้จะมีของขายเยอะเยอะมากกว่าวันเสาร์นะครับ ถนนคนเดินศรีสะเกษนะครับ แต่ผมอยู่ที่ โซนเขาเรียกว่าโซน อ่าสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นการขายอาหารการกินจาก อ่าเขาเรียกว่าเป็นอาหารที่ปลอดปลอดสารพิษนะครับ ก็คือสีเขียวนั่นเองนะครับ ตรงนี้ จะสังเกตดูเต็นท์นะครับ จะเป็นสีเขียวไปทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเป็นอาหารปลอดสารพิษ หรือว่าโซนสีเขียวที่ขายอาหารนะครับ อาหารทุกอย่างที่นี่จะ ไม่ใส่สารกันบูดกันเสียหรือว่าผงชูรสเลยนะครับ เป็นกรีนเลยนะครับ สีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศกันนะครับคุณผู้ชมครับ อืมโซนนี้เขาเอิ้นโซนสีเขียวป่ะครับ อ๋อตลาดตลาดเกษตรกรสีเขียวเนาะเพราะว่าเต้นกับสีเขียว ปลอดปลอดสารเคมีเนาะครับทั้งนี้ อ่ะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนเหมือนกับสนับสนุนสินค้าทางด้านการเกษตร แล้วก็เป็นสีเขียวด้วยนะครับ สัญลักษณ์นะครับ เต็นท์ก็จะสีเขียวผ้าก็จะเป็นสีเขียวหมดเลย ซึ่งจะแตกต่างจากโซนข้างหน้านะครับ ซึ่งไม่ใช่สีเขียวนะครับ ตัวนี้ อาหารการกินก็โอ้น่าอร่อยนะครับ คุณผู้ชมปลอดสารพิษนะครับที่นี่ อ่าสังเกตดูนะครับ แม้กระทั่งข้าวนะครับ ยังมีข้าวกล้องเลยนะครับ ดูผักโอ้มะม่วง ลูกใหญ่มากครับ กล้วยก็เป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นพวกอาหารการกินทางด้านการทางด้านเกษตรนะครับ ดูครับมี เอ่อมีมะเอ่อพุทรานะครับ ฝรั่งอ่าขออภัยมีฝรั่งนะครับ ฝรั่งแล้วก็มะไฟนะครับ กล้วยนะครับ นี่ปลาส้มนะครับ คุณผู้ชม ปลาส้มย่างก็มีนะครับ นี่มี โซน สินค้าเกษตรนะครับ หรือว่าสีเขียวก็จะมาสุด ตรงบริเวณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นโซนทั่วๆไปที่ขายของกินทั่วๆไป ซึ่ง อ่าไม่ใช่สินค้าเกษตรแล้วนะครับ ตรงนี้โอ้หนึ่งปลาปลาทอดนะครับ พี่น้องครับ นี่ แกงขี้เหล็กนะครับ อ่าแล้วผมก็เดินมาสุดโซนนี้แล้วนะครับ โซนทางด้านโน้นจะเป็นโซนทั่วๆไปนะครับ คุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวผมจะพา ไปเดินโซนทั่วๆไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับ